มาต่อนะครับ เราแกะกลีบแบบเดิมซ้ำๆกันลงมานะครับซ้อนๆสับบ่ากันลงมา จนถึง จุดที่เราคิดว่าแค่นี้พอแล้วนะครับอันนี้เห็นเมล็ดเดี๋ยวครูขออนุญาตกรีดออกมานิดนึง นะครับเอาละ เหมือนเดิมนะครับวิธีซอกก็คืออย่างนี้ซอกออกชั้นล่างๆไม่ต้องซอกออกลึกก็ได้ลูก ถามว่าทำกี่ชั้นถึงจะพอ เราดูขนาดทรงของผลไม้เราแล้วกันลูกให้มันพอดีพอดี ไม่ให้ใหญ่เกินไปไม่ให้เล็กเกินไปนะครับ ลักษณะการแกะสลักแบบนี้แกะเพื่อจัดโชว์ตก เพื่อหรือว่าเพื่อตกแต่งนะครับ ไม่ใช่แกะเพื่อรับประทานนะฮะ สองร่องสองร่องก่อนร่องโค้ง คล้ายๆกับตัวยู แต่ไม่ต้องลึกนะครับ ตรงส่วนปลายผลอย่างนี้นะครับ เปลือกจะยิ่งบางแล้วก็เมล็ดจะค่อนข้างเยอะฉะนั้นไม่ต้องแกะลายนี้ไม่ต้องแกะสลักลึกนะครับ ถามว่าทำไมคนที่ ไม่เคยเรียนแกะสลักมาก่อน ถึงต้องมาลง เริ่มเรียนลายพื้นฐานง่ายๆนะครับหนึ่งเป็นเพราะว่าเป็นการฝึกอะครับฝึกการจับมีดก่อน ฝึกการจับมีดฝึกการวางลวดลายฝึกการปอกการเกลา นะครับ ให้เกิดความคล่องแคล่วเกิดความชำนาญขึ้นนะครับหลังจากนั้นค่อยนำลายที่เป็นพื้นฐานเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้หรือ พัฒนา ในลวดลายที่ยากขึ้นนะครับ ส่วนคนที่มีพื้นฐานอยู่แล้วเราก็สามารถเรียนรู้ลายยากๆจากสื่อเยอะแยะเดี๋ยวนี้นะครับมีคนทำออกมาเยอะแยะหมดเลย นะครับลายสวยๆทั้งนั้น ช่างแกะสลักรุ่นใหม่ๆเนี่ยฝีมือดี นะครับแล้วก็ทำผลงานออก มาโชว์ เยอะแยะนะครับ หลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น YouTube Instagram Facebook ต่างๆ ก็เห็นอยู่นะฮะ บางเพจก็ สวยงามมากทีเดียวนะครับ ครูยังชอบเข้าไปดูเลย นำมาพัฒนาต่อยอด ของตัวเองบ้างนะครับ ก็เพราะว่าศิลปะเหล่านี้ มันต้องมีการ ศึกษาและก็สืบสานนะครับ ไม่งั้นมันก็จะหมดไป ครูขอแกะสักชั้นหนึ่งนะครับ ชั้นล่างๆครูไม่ซ้อละ แกะเป็นกลีบไปเลยนะครับ เนี่ยส่วนบนใกล้ๆขั้วนะครับ เปลือกจะหนาหน่อย แล้วก็เมล็ดจะน้อยหน่อยนะครับ สังเกตสีความแตกต่างของความแตกต่างของสีนะครับ ด้านล่างเนี่ยเปลือกจะบางมาก ด้านบนจะเปลือกจะหนาหน่อยนะครับ และสีเปลือกจะค่อนข้างขาว เดี๋ยวครูไม่แกะใบนะครับครูจะแกะดอก เดียวเลย แล้วก็เซาะเก็บขอบให้เรียบร้อย ก็เป็นอันจบนะครับ การแกะสลักเพื่อจัดโชว์หรือว่าจัดแสดง หน้าเดียวนะครับ แกะแค่หน้าเดียว ทีนี้ก็เอียงมีดครับเซาะเนื้อที่เหลือออกเลยครับ อันนี้จับแบบเรียบๆก็ได้ลูก บาดไปเรียบๆเลย เพราะเรายังมีเกสรที่ยังไม่ได้แกะอยู่นะครับ เรียบร้อยครับ ขอบตรงนี้ เราจะจักให้เป็นฟันปลาก็ได้หรือปล่อยเรียบก็ได้แล้วแต่เรานะครับ ทีนี้มาดูเกสรครับ เกสรจะได้ทำเป็นลายตารางง่ายๆครับสำหรับมือใหม่เนาะเหมือนกับลายสารนะลูกเป็นสี่เหลี่ยมมันง่ายๆ แล้วก็แบ่งครับ ไม่ต้องเล็กนักนะครับ ถ้าเล็กเดี๋ยวนักเรียน เกลาแต่งมันจะเป็นน้ำหมดเลยนะครับ กูจะแบ่งครึ่งก่อน กลีบไม่ต้องลึกนะครับ ไม่ต้องลึกลูก ระวังไปผ่ากลีบก่อน ทำเป็นลายตารางครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็แบ่งครึ่งเหมือนกันครับ ทำเป็นตารางครับ กลีบเป็นลายตารางลูก เสร็จแล้วเราก็เกลาครับ ลบเหลี่ยม เล็กน้อยนะครับลบเหลี่ยมพอสะกิดลบเหลี่ยมเฉยๆนะครับ อันนี้คือง่ายสุดเลยนะ ไม่ต้องใส่ลายอะไรเยอะแยะนะครับค่อยๆลบเหลี่ยม ให้มันกลม ทุกช่องนะครับทุกช่องเลยนะ ใช้ปลายมีดเขาก็เกลาลบเหลี่ยมอันนี้ต้องยิ่งฝึกสมาธิให้นิ่งมากยิ่งขึ้นเพราะว่าถ้าเกิดว่า เราใจร้อนเนี่ยนะเราปาด ขาดหมดนะครับ ค่อยๆลบเหลี่ยม ทีละช่องแล้วก็สะกิดออกมาทีละช่องทีละช่องนะครับ ใช้ว่าปลายมีดเท่านั้นนะครับ เอียงค่อยๆคว้านเกลาไปเรื่อยๆ ใช้ปลายมีดก็เฉือนนะครับลบเหลี่ยมออก อย่าเขี่ยนะครับเขี่ยแล้วจะเป็นน้ำหมดนะครับลายมันจะช้ำ ค่อยๆเก็บทีละมุมทีละมุมนะครับ เดี๋ยวพี่ใช้ปากคีบก็คีบตัวนี้ออกมาสะดวกกว่านะครับ หรือใช้ปลายมีดจิ้มก็ได้ลูก แต่ปลายมีดจิ้มโอกาสพลาดมันจะมีมาก โอเคครับ เกสรเสร็จแล้วนะครับ เป็นลายตารางธรรมดานะครับ เราอาจจะซ้อเป็นเหลี่ยมก็ได้ลูก ซ้อร่องเป็นเส้นๆก็ได้ครับ ทำเป็นตาตาไปเลยก็ได้ลูก โอเคครับ เรียบร้อย นะครับ ก็ ไปฝึกทำดูนะครับนักเรียนไปฝึกทำดูนะ ขอบนอกนี่ครูไม่เก็บนะครับขอบนอกครูไม่เก็บ เรียบร้อยครับนักเรียน แตงโมลายพื้นฐานที่เรานำมาประยุกต์ใช้นะครับ ครับ แตงโมลายพื้นฐานนะครับที่เรานำลายพื้นฐานมาประยุกต์ใช้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แล้วนะครับ นักเรียน ก็ไปลองฝึกทำดูนะครับใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามได้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับนักเรียนสวัสดีครับ